ในการที่เราจะสร้างความสำเร็จในระดับที่ยั่งยืนได้นั้น สิ่งสำคัญที่เราจะต้องพิจารณาก็คือการสร้างทุกสิ่งทุกอย่างบนความรอบคอบและความปลอดภัยของชีวิตทรัพย์สินและความรู้สึกของตัวเราและผู้อื่น ซึ่งจะต้องสร้างแต่สิ่งที่เป็นพลังงานดี สร้างแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตผู้คนหรือต่อสรรพสิ่ง ยกระดับคุณภาพความคิด คุณภาพชีวิต คุณภาพความเป็นอยู่ หรือคุณภาพของสรรพสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น เพื่อการสร้างสรรค์ประโยชน์ผลกระทบในทางที่ดีต่อชีวิตผู้คนจำนวนมากหรือสรรพสิ่งจำนวนมากได้ เมื่อเราสามารถสร้างประโยชน์ได้สูงสุด ผ่านการสร้างคุณภาพพลังงานดีอันบริสุทธิ์ได้สูงสุด พลังงานดีที่เราสร้างได้ ก็จะดึงดูดทุกความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเงินทอง โอกาส ทรัพยากรที่ดี ผู้คนต่างๆที่เป็นทรัพยากรในสนามพลังงานรอบตัวเรา ดึงดูดเข้ามาใช้เป็นวัตถุดิบพลังงาน ในการสร้างความสำเร็จของเราต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ ความสำเร็จของเราก็จะเติบโต แล้วก็ยั่งยืนได้ในที่สุด เพราะฉะนั้นหากเราอยากประสบความสำเร็จในระดับที่ยั่งยืน เราจะต้องโฟกัสที่การสร้างพลังงานดี ตั้งแต่ต้นขบวนการจนถึงจบ process จะต้องไม่สร้างผลกระทบเชิงลบต่อชีวิตของใครเลย จะต้องมีแต่การสร้างสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นที่เป็นประโยชน์สูงสุดให้ต่อชีวิตผู้คนต่อสรรพสิ่งเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน มีชีวิตพลังงานดี สร้างแต่พลังงานดี สร้างแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ รอบคอบบนการสร้าง บนความปลอดภัยของชีวิต ทรัพย์สิน และความรู้สึกของตัวเรา และผู้คน และทุกสรรพสิ่งรอบตัวเรากันนะคะ Vivian The Wisdom Queen